สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวแบ๊วปั่นสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสาวพราวเสน่ห์น่ารักซูซาพาเล่นสล็อตนั่นเองคำเตือนนะคะ คลิปนี้สาวแบ๊วไม่ได้มาเล่นเกมให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าจะเป็นการมารีวิวเกมใหม่จากค่าย PG สล็อตนั่นเองนะ ซึ่งเขาก็ชื่อเกมว่า Diner Delight นั่นเองนะคะ ซึ่ง PG Slot Game Diner Delight เนี่ยเป็นเกมสล็อต PG ที่แตกง่ายนะคะ มีโบนัสถึงคูณ 5,000 เท่าเลย รวมถึงทั้งความยากง่าย ซึ่งก็จะมีค่า RTP 96.75%ที่สูงมากมายเลยนะคะ ซึ่งเป็นเกมสล็อตที่เพิ่งจะเปิดตัวมาใหม่ได้ไม่นานนี้เองนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่เป็นเกี่ยวกับร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในย่านที่ผู้คนพลุกพล่านของแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งเชฟเนี่ยเขาจะมีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญในการสร้างรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ว่ากันว่าก็เหมือนเป็นการปรุงอาหารสดใหม่ให้กับลูกค้านั่นเองนะ ซึ่งก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองนะ ซึ่ง story เรื่องราวของค่ายเกม PG เนี่ยเขาก็จะต้องมี story ที่มาที่ไปนั่นเองนะคะ ว่าเกมแต่ละเกมของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยในเกมยังว่ากันว่าอาหารเนี่ยมีคุณภาพที่สูงแล้วก็อร่อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเชฟเนี่ยเขาก็จะมีอาหารจานพิเศษนอกจากเมนูที่เขายังไม่ได้เปิดเผยเนี่ยเพื่อตอบสนองกับความต้องการที่ลูกค้าอยากรู้อยากเห็นนั่นเองนะ ซึ่งเชฟเขาก็จะมีเมนูลับๆออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะได้รับการเพลิดเพลินจากการ มีอาหารจานพิเศษในเกม PG Slot Game ในเกมนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเกมของเขาเนี่ยเป็นเกมที่เป็นรวมสัญลักษณ์6คูณ6ที่มีสัญลักษณ์ตัวคูณ แล้วก็ตัวคูณที่เพิ่มขึ้นในการหมุน free spin นั่นเองนะ เมื่อเป็นการรวบรวมสัญลักษณ์ตัวคูณกระจาย 3 ตัวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้คุณสมบัติในการ free spin นั่นเองนะ เมื่อสิ้นสุดการหมุนฟรีทุกครั้งที่มีการชนะเนี่ยสัญลักษณ์ตัวคูณทั้งหมดเขาจะถูกรวบรวมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เงินรางวัลรวมของการหมุน free spin นั้นเนี่ยจะถูกคูณด้วยกับตัวคูณการชนะทั้งหมดเลย ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยหลังจากจ่ายเงินรางวัลแล้วนะคะทุกคน ตัวคูณการชนะทั้งหมดจะยังคงอยู่จนกว่า รวมกับตัวคูณการชนะทั้งหมดของการหมุน free spin ครั้งต่อๆไปเลยนะ ซึ่งว่า สนุกแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็แถมน่ากินอีกด้วยนะ เล่นไปเล่นมาสาวแบ๊วก็แอบจะหิวเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็จะมีเป็น rate RTP ของเกมเนี่ย 96.75%แล้วก็เงินรางวัลสูงสุดถึงคูณ 5,000 เท่าเลยนะทุกคน ซึ่งมันว้าวมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถไปดูใน Symbol Payout ของ Value ของเกมได้นะว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยเขาให้อัตราการคูณยังไงบ้างนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่มีการหมุนเนี่ยสัญลักษณ์ที่ตรงกัน 8 ตัวขึ้นไป ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาในวงล้อเนี่ย สามารถทำให้เราชนะได้นะคะทุกคนในเกมเกมนี้นะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้แทนในการหมุน free spin นั่นเองนะคะ รีบไปหาเล่นกันได้เลยนะ วันนี้นะ Diner Delight นะคะ รับรองว่าสนุกเลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย สาวแบ๊วจะมารีวิวเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย